การเกิดใหม่ของบุรุษสู้ชีวิตตอนที่ สิบห้า ไม่ใช่ของโลกนี้ โอ้โห รากฐานจิตวิญญาณทองคำขาวสูงหกฟุต ทุกคนที่นั่งอยู่หลังวงแหวนต่างก็ลุกขึ้นทันที ผู้อาวุโสของสำนักดาวตกที่สวมเสื้อคลุมสีเทาก็มีสีหน้าตื่นเต้นที่ยากจะปกปิดไว้ ในเวลานั้นเอง ผู้ท้าประลองยืนอยู่หน้าเครื่องทดสอบรากฐานจิตวิญญาณ มีเสาทองคำขาวปรากฏอยู่ภายในคริสตัลของเครื่องมือทดสอบซึ่งมีความสูงประมาณหกฟุต ลำแสงสีทองขาวนี้หนาพอๆกับท่อนแขนของเด็กเลย ไม่มีลำแสงอยู่ด้านข้างลำแสงสีทองขาวนี้ มีแต่เพียงวงกลมสีทองที่อยู่ด้านหน้าของลำแสงสีทองขาว <laughs> ข้าไม่คิดเลยว่าจะมีอัจฉริยะเช่นนี้ในสำนักชางฉิง ยอดเยี่ยม การเดินทางมาครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวแล้ว ว่าแต่เจ้าชื่ออะไรล่ะ เวินจี้ลือรู้สึกตื่นเต้นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ขณะที่เขาหันไปถามเจ้าสำนักหยางเจียง เจ้าสำนักหยางเจียงก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงสุภาพมากว่า ผู้อาวุโส เด็กคนนั้นมีนามว่าเจียงตู ดี ดีจริงๆ เจียงตู นับจากบัดนี้เป็นต้นไป เจ้าจะเป็นลูกศิษย์ของสำนักดาวตก เมื่อกี้เจ้าท้าประลองใครนะ เวินจี้ลือเริ่มชอบเจียงตูในทันที เขาจึงถามขึ้นมาว่าเขาเป็นคนท้าทายใคร เรียนท่านผู้อาวุโส เมื่อสักครู่ข้าได้ท้าประลองหยงรุยรี เจียงตู่ตอบกลับอย่างตรงไปตรงมา เวินจี้ลือก็พยักหน้าเล็กน้อย และพูดกับหยงรุยรีที่เข้ามาว่า เจ้าตกรอบแล้ว ลงไปได้ สีหน้าของหยงรุยรีกลายเป็นน่าเกลียด แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องโค้งคำนับด้วยความเคารพ หลังจากนั้นเธอก็ออกจากสังเวียนอย่างเศร้าใจ มันชัดเจนมากว่า แม้ว่าเธอจะเป็นองค์หญิงของเขตปกครองชางฉิง แต่ต่อหน้าชายชุดเทาคนนี้ เธอก็ไม่ได้มีค่าอะไรสักนิด เจียงตู เจ้าอยากเป็นลูกศิษย์ส่วนตัวของข้าไหม หลังจากที่หยงรุยหลี่ออกไปแล้วเวินจี้ลือก็ถามเจียงตู่ด้วยท่าทีน่าพอใจ เจียงตู่รีบโค้งคำนับอีกครั้งก่อนจะกล่าวว่า ข้าน้อยเจียงตู่ขอคารวะท่านอาจารย์ เวินจี้ลือหัวเราะ เขาหยิบกระเป๋าหนังใบเล็กออกมาแล้วมอบให้กับเจียงตู่ก่อนจะพูดว่า นี่คือของขวัญจากอาจารย์ของเจ้า รับไปซะ พี่เหวิน ท่านนี่ใจกว้างจริงๆ ท่านถึงขนาดเต็มใจสละสมบัติให้ หลังจากที่พาเจียงตู่กลับไปที่สำนัก บางทีแม้แต่ผู้อาวุโสคนอื่นๆของสำนักก็คงอยากจะได้เขาเป็นลูกศิษย์บ้าง ชายหน้าซีดจากสำนักดาวตกพูดขึ้นมา จนกระทั่งถึงตอนนี้นี่ก็เป็นประโยคแรกที่เขาพูดขึ้น เหวินจี้ลือไม่ได้สนใจแม้แต่น้อย เขาตอบกลับไปว่า อย่ามัวแต่อิจฉาข้าเลย มีลูกศิษย์มากมายอยู่ที่นี่ เจ้าสามารถหาคนของเจ้าได้ โอ้ บางทีเจ้าอาจจะพบลูกศิษย์ที่น่าพอใจก็ได้นะ เหวินจี้ลือรู้สึกภาคภูมิใจอย่างแน่นอนกับคำพูดที่เขาพูดออกมา เห็นได้ชัดว่าเขาไม่คาดหวังเลยสักนิดว่าสำนักชางฉิงนี้จะมีลูกศิษย์ที่มีรากฐานจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์เช่นนี้ได้ ในขณะนั้นเอง อีกสองคนที่มาจากสำนักดาวตกก็ได้ปล่อยออร่าของพวกเขาออกมา พวกเขาเป็นผู้ฝึกตนขอบเขตการสร้างแก่นแท้ คนเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นดั่งพระเจ้า ยิ่งกว่านั้นชายหน้าซีดสามารถบอกได้อย่างง่ายดายว่าไม่มีใครที่นี่สักคนที่คุ้มค่าแก่ความสนใจของเขา แต่ผู้หญิงที่สวมชุดสีชมพูที่ปักด้วยด้ายสีทองก็ลุกขึ้นยืนทันที ศิษย์น้องเหยาเหอ มีอะไรงั้นเหรอ เหวินจี้ลือและชายอีกคนที่อยู่ในขอบเขตการสร้างแก่นแท้ก็สามารถสัมผัสได้ถึงพฤติกรรมผิดปกติจากเธอ ศิษย์น้องคนที่ถูกเรียกว่าเหยาเหอ เธอหยิบสิ่งประดิษฐ์รูปดอกบัวสีน้ำเงินออกมา จากนั้นเธอก็กระโดดขึ้นไปบนสิ่งประดิษฐ์และบินออกไปจากวงแหวนทันที วูนั่นมันสิ่งประดิษฐ์เหาะเหินนี่ จู่ๆลูกศิษย์ของสำนักชางฉินก็กระสับกระส่าย ในมุมของพวกเขาแล้ว สิ่งประดิษฐ์เหาะเหินนั้นหาได้ยากยิ่งกว่ารากฐานจิตวิญญาณบริสุทธิ์ซะอีก ที่อีกด้าน ตอนนี้มือข้างหนึ่งของหนิงเฉิงกดลงบนหน้าท้องที่เปื้อนเลือดของเขา และมืออีกข้างหนึ่งก็ประคองจี้ลั่วเฟย หัวใจของเขาเย็นชาราวกับน้ำแข็ง เขารู้ดีว่าวันนี้คงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลบหนี แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากตายไปแล้ว เขาจะยังสามารถกลับไปยังโลกได้หรือไม่ น้องสาวของเขาคงจะหาเขาไม่เจอ ไม่ว่าเธอจะค้นหาด้วยวิธีใดก็ตาม ตอนนี้เธอกำลังจะกังวลมากไหมนะ หนิงเฉิงมองดูท้องฟ้าสีคราม และก็นึกถึงหนิงลั่วหลาน ในขณะที่หนิงเฉิงกำลังจ้องมองท้องฟ้าอันห่างไกลอย่างโง่เขลา จี้ลั่วเฟยก็รู้ว่าถ้าเกิดยังขัดขืนมากกว่านี้ พวกเขาก็จะตายไวขึ้น ไม่มีอะไรที่สามารถทำได้มากกว่านี้แล้ว หนิงเฉิง ก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าเจ้าไม่สามารถแต่งงานกับข้าได้ เพราะว่าข้าน่าเกลียดใช่ไหม ทันใดนั้นหนิงเฉิงก็ยิ้มขึ้น และตอบกลับไปว่า ลั่วเฟย เจ้าไม่ได้น่าเกลียดเลยสักนิด แต่มันเป็นเพราะเราไม่ใช่คนจากโลกเดียวกัน จี้ลั่วเฟยอยากจะพูดว่า ตอนนี้เขาอยากอยู่กับจี้ลั่วเฟยมากกว่าผู้หญิงที่สวยงามที่สุดในโลก นอกจากนั้นไม่รวมหนิงลั่วหลานน้องสาวของเขาแล้ว หัวใจของเขาก็เหมือนถูกล็อกเอาไว้ เขานึกถึงเทียนมู่หวานที่แสนดี แต่พอมาวันหนึ่งจู่ๆเธอก็เปลี่ยนกลายเป็นอีกคน เรื่องนี้มันทำให้เขายังรู้สึกเจ็บปวดหัวใจอยู่ จี้ลั่วเฟยเงียบ เธอไม่รู้ว่าหนิงเฉิงหมายถึงอะไร เมื่อเขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้มาจากโลกเดียวกัน เธอคิดว่าที่หนิงเฉิงพูดแบบนั้น เพราะว่าเธอจะออกจากเขตปกครองชางฉิงในอนาคต ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ใช่คนจากโลกเดียวกัน แล้วตอนนี้ล่ะ ยังไงเราก็จะตายอยู่แล้ว เสียงของจี้ลั่วเฟยเบาลง แล้วว่าตอนนี้จู่ๆก็มีแส้ยาวกวาดผ่านมา ทั้งเธอและหนิงเฉิงที่อยู่ด้วยกัน ไม่มีใครสามารถต้านทานมันได้ พวกเขาทำได้เพียงเฝ้าดูแส้ยาวนั้นขณะที่มันกวาดผ่านมา ปุ่ม ปุ่ม เกิดเสียงดังสนั่นขึ้น ในเวลาถัดมาแส้ยาวก็ฟาดใส่กลุ่มอันธพาลที่อยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่หกซึ่งยืนอยู่ตรงหน้าหนิงเฉิงและจี้ลั่วเฟยแส้นั้นถูกฟาดมาด้วยแรงระเบิดขนาดมหึมามันทุบชายร่างผอมลงบนก้อนหินขนาดยักษ์ด้วยเสียงดังระเบิดและในทันทีทันใดนั้นชายร่างผอมที่อยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่หกก็กลักเลือดออกมาเต็มปากในเวลาเดียวกันผู้ชายคนก็ถูกแส้ฟาดเหมือนกันและกระเด็นกระดอนไปกระแทกก้อนหินยักษ์ก่อนจะกลักเลือดเต็มปากไปอีกคน ท่านจอมยุทธ ชายอันธพาลสองคนได้รับบาดเจ็บสาหัสทันทีพวกเขารู้กระทั่งว่าแม้แต่เส้นลมปราณก็ยังได้รับความเสียหายพวกเขาตกใจอย่างมากพร้อมกันนั้นก็ทั้งตื่นตระหนกทั้งคู่รู้ดีว่าผู้ที่ฟาดแส้ออกมานั้นมีระดับพลังยุทธที่เหนือกว่าพวกเขามากหนิงเฉิงและจี้ลั่วเฟยก็รู้สึกถึงแรงกดดันอย่างมหาศาลพวกเขาเงยหน้าขึ้นไปและเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาด้วยกิริยาท่าทางที่ไม่เป็นมิตรหนิงเฉิงเป็นคนแรกที่จำผู้หญิงคนนี้ได้เธอเป็นผู้อาวุโสหญิงจากสำนักดาวตกที่มารับสมัครลูกศิษย์แต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆเธอถึงมาปรากฏตัวที่นี่และยังยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในสถานการณ์เช่นนี้อีกด้วย เจ้าชื่ออะไร ผู้หญิงคนนั้นมองมาที่จี้ลั่วเฟยที่กำลังพิงหนิงเฉิงอยู่และพูดออกมาเพียงประโยคเดียวหนิงเฉิงก็เริ่มใช้ความคิดอย่างหนักเขารู้สึกว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาและจี้ลั่วเฟยนั้นมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากเขาสงสัยว่าเธอกับจี้ลั่วเฟยจะมีความสัมพันธ์อะไรกันบางอย่างหรือเปล่านะ ท่านผู้อาวุโสข้าน้อยมีนามว่าจี้ลั่วเฟย จี้ลั่วเฟยตอบอย่างอึกอักเธอรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีความสัมพันธ์บางอย่างกับเธอ ถ้าเกิดเธอไม่เสียโฉมบางทีความรู้สึกอาจจะชัดเจนกว่านี้ก็ได้ เจ้าเป็นคนของตระกูลจี้จริงๆเสียงของผู้หญิงคนนั้นสั่นเทาน้ำเสียงของเธอเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่น้ำเสียงที่ใช้สำหรับถามแต่เป็นอารมณ์ความรู้สึกล้วนๆในขณะนั้นเองชายสองคนที่ตระกูลเซียนส่งมาก็ได้คลานขึ้นมาจากพื้นและพูดด้วยความตื่นตระหนกว่า ท่านผู้อาวุโส พวกเจ้ากล้าทำร้ายคนของตระกูลจี้ของข้าพวกเจ้าต้องตาย ผู้หญิงคนนั้นโกรธขึ้นมาเหมือนว่าเธอจะไม่มีที่ระบายเป็นโชคร้ายของชายอันธพาลทั้งสองคนนี้ที่พูดขึ้นมาอีกครั้งซึ่งทำให้เธอจำได้ว่าจี้ลั่วเฟยได้รับบาดเจ็บสาหัสทันใดนั้นเธอก็หันกลับมาและยิงลำแสงเลเซอร์สีดำสองดวงออกไป เสียงของบางสิ่งถูกแทงทะลุดังขึ้นมาอย่างชัดเจนผู้ฝึกตนขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่หกไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ในทันทีร่างกายของพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นแกลบแห้งสองอันเหนือใต้ผิวหนังของพวกเขาภายใต้การระเบิดของแสงสีดำทั้งสองดวงร่างกายของพวกเขาก็สลายหายไปทันที หอ หนิงเฉิงสูดลมหายใจเข้าอย่างเย็นชาถึงแม้เขาจะไม่เคยฆ่าคนมาก่อนแต่เขาก็มีความกล้าหาญมาโดยตลอดสถานการณ์ที่ทำให้เขาอาจจะตื่นตระหนกได้นั้นเกิดขึ้นได้ยากมาก อย่างไรก็ตามเขาก็รู้สึกหวาดกลัวจริงๆกับการกระทำอันเลวร้ายของผู้หญิงคนนี้เธอเป็นแค่สะบัดมือขึ้นมาเบาๆและแสงสีดำสองดวงก็พุ่งออกไปซึ่งเปลี่ยนคนสองคนให้กลายเป็นเปลือกแห้งนี่มันจะน่ากลัวเกินไปไหมนี่เดี๋ยวเหรอคือพลังของผู้ฝึกตนขอบเขตการสร้างแก่นแท้ ปู่และพ่อแม่ของเจ้าชื่ออะไร เจ้ามาที่เขตปกครองชางฉิงในทวีปปิงได้อย่างไร หลังจากที่สังหารอันธพาลสองคนเสร็จสิ้นแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็ยังถามต่อราวกับว่าเธอไม่รู้สึกอะไรเลย ในเวลาเดียวกัน เธอก็โยนเม็ดยาโอสถเข้าไปในปากของจี้ลั่วเฟยและหนิงเฉิง แม้ว่าอาการบาดเจ็บของเขาจะสาหัส แต่เธอก็ดูราวกับเธอไม่สนใจ ในสายตาของเธอมีเพียงจี้ลั่วเฟยเท่านั้น